ข้อ 41 ครับ ข้อความต่อไปนี้ถูกต้องกี่ข้อ A ฉลากคาร์บอนฟุตปรินท์เบอร์ 1 ซึ่งเป็นสีเขียวลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกมากที่สุด B เครื่องบินที่ระดับสูง 4.125 กิโลเมตรจากพื้นดิน จะต้องเพิ่มความดันในห้องโดยสาร 375 มิลลิเมตรประหลอด C เมฆพายุฝนฟ้าคะนองหนาทึบ เหมือนภูเขาที่ทำให้เกิดฝนพายุฟ้าผ่าและลูกเห็บ คือเมฆที่มีสัญลักษณ์ตัว NS D อัลติมิเตอร์ใช้หาความดันบรรยากาศ และ E ไลเคนสามารถใช้เป็นตัวชี้วัดคุณภาพทางอากาศได้กไก่ถูก 1 ข้อ ขอไข่ 2 ข้อ คอควาย 3 ข้อ และงองู 4 ข้อ ข้อนี้นะครับโจทย์ถามหาข้อที่ถูกต้องนะครับ ว่ามีถูกต้องกี่ข้อนะครับ ข้อแรกครับข้อ A บอกว่าฉลากคาร์บอนฟุตปรินท์เบอร์ 1 สีเขียวลดการปลดปล่อยก๊าซเรือนกระจกมากสุด ข้อนี้ผิดนะครับ ต้องเป็นเบอร์ 5 ครับ ก็เราจะเห็นตามเครื่องใช้ไฟฟ้าตลอดนะครับ ว่าฉลากเบอร์ 5 หรือเบอร์ 5 ที่เขากล่าวถึงเนี่ยครับจะมีสีเขียวและลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกมากที่สุด ส่วนเบอร์ 1 นะครับ เบอร์ 1 นี้เป็นสีแดงนะครับ แล้วก็คือปล่อยก๊าซมากนั่นเองครับ ดังนั้นข้อ A จึงผิดนะครับ ข้อ B ครับ เครื่องบินที่ระดับสูง 4.125 กิโลเมตรจากพื้นดินจะต้องเพิ่มความดันห้องโดยสาร 375 มิลลิเมตรประหลอด ข้อนี้นะครับ ถ้าความสูงเพิ่มขึ้น 11 เมตรนะครับ ความดันจะลดลงนะครับ 1 มิลลิเมตรประหลอดนะครับ ดังนั้นเครื่องบินบินสูง 4.125 กิโลเมตร 4.125 กิโลเมตร เปลี่ยนหน่วยให้เป็นเมตรก็คือ 4,125 เมตร ถูกไหมครับ ดังนั้นถ้าเครื่องบินบินสูง 4,125 เมตรนะครับ ความดันบรรยากาศก็จะลดลงเท่าไหร่ครับ เทียบบัญญัติไตรยางศ์ไปก็คือ 4,125 คูณที่ 1 หารด้วย 11 นะครับ ก็จะเท่ากับ 375 มิลลิเมตรประหลอดนะครับ ดังนั้นที่ระดับความสูง 4,125 เมตร หรือ 4.125 กิโลเมตรจากพื้นดินเนี่ยครับ ความดันจะลดลง 375 มิลลิเมตรประหลอด ดังนั้นเครื่องบินต้องเพิ่มความดันในห้องโดยสารเท่ากับเท่านี้นะครับ จึงจะเสมือนว่าผู้โดยสารเนี่ยอยู่บนพื้นโลกที่มีความดัน 760 มิลลิเมตรประหลอด เพื่อที่ว่าผู้โดยสารจะได้รู้สึกสบายนะครับ เหมือนอยู่ในพื้นโลก ดังนั้นข้อ B จึงถูกต้องนะครับ ต้องเพิ่มความดันในห้องโดยสารเท่านั้นนะครับ ต่อมาครับข้อ C บอกว่าเมฆพายุฝนฟ้าคะนองหนาทึบเหมือนภูเขาไฟที่ทำให้เกิดฝนพายุฟ้าผ่าและลูกเห็บ คือเมฆที่มีสัญลักษณ์ตัว NS ผิดนะครับ เมฆดังกล่าวมีสัญลักษณ์ CB นะครับ เมฆนี้นะครับคือเมฆคิวมูโลนิมบัสนะครับ มีสัญลักษณ์ว่า CB ไม่ใช่ NS นะครับ NS เป็นเมฆตัวอื่น ต่อมาครับข้อ D บอกว่าอัลติมิเตอร์ใช้หาความดันบรรยากาศผิดนะครับอัลติมิเตอร์เนี่ยใช้หาความสูงนะครับ ส่วนข้อ E บอกว่าไลเคนสามารถใช้เป็นตัวชี้วัดคุณภาพทางอากาศได้ ข้อนี้จริงนะครับไลเคนเนี่ยครับเป็นสิ่งมีชีวิตที่เกิดจาก รากับสาหร่ายอยู่ร่วมกัน แบบ พึ่งพาอาศัยกันนะครับ คือต้องอยู่ร่วมกัน ซึ่งไลเคนเนี่ยครับมีความอ่อนไหวต่อสภาพอากาศมาก ถ้าอากาศมีมลพิษไลเคนก็จะตายได้ง่าย ดังนั้นถ้าบริเวณไหนที่มีไลเคนแสดงว่า บริเวณนั้นมีคุณภาพอากาศดีนะครับ แต่ถ้าไลเคนไม่อยู่ในบริเวณนั้น แสดงว่าบริเวณนั้นมีโอกาสที่คุณภาพอากาศจะไม่ดีครับ ข้อนี้ถามหาข้อที่ถูกต้องนะครับ ข้อนี้มีข้อถูก2ข้อคือ B กับ E จึงตอบตัวเลือกขอไข่นั่นเองครับ